สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมาพิสูจน์ให้ดูว่าทำไม เคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่เนี่ยถึงมี 5 สูตรนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องรู้ก่อนเนาะว่าจากที่เราเคยเรียนมาว่าจาก v อะครับมันเท่ากับ s ส่วน t ใช่ไหม v เท่ากับ s ส่วน t ได้เส้นออกแล้วกันนะ v เท่ากับ s ส่วน t นะครับ v ตัวนี้อาจจะเป็นความเร็วหรืออัตราเร็วก็ได้ ถ้าเราพูดถึงว่า v เนี่ยเป็นความเร็ว อันนี้ก็จะกลายเป็นการกระจัดส่วนด้วยเวลาเนาะ หรือถ้าเราบอกว่า v คืออัตราเร็ว อันนี้ก็จะกลายเป็นระยะทางส่วนด้วยเวลานะครับ แล้วก็มีสูตรหนึ่งเนาะที่เราบอกว่า a ของเราเนี่ยมันคือเป็น เดลต้า v เนาะส่วนด้วย t แปลว่าความเร่งเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงความเร็วนั่นเอง โอเคไหมครับ หรือเราจะบอกว่าเดลต้ามันก็คือเป็น v 2ลบด้วย v 1ส่วน t อย่างนี้ก็ได้ ทันไหม แต่เราชอบให้มันเป็น v 2คือความเร็วปลาย เราชอบเรียกมันว่า v เฉยๆ แล้วเราเรียก v 1นี้ว่าความเร็วต้นเราก็เรียกว่า u ส่วน t แบบนี้ก็ได้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะมีว่า a ของเราเนี่ยมันเท่ากับ v ลบ u ส่วน t นั่นเอง โอเคไหมครับ ก็คือมันจุดกำเนิดมันอยู่ที่ตรงนี้ครับว่าตอนที่เราบอกว่าถ้าความเร็วคงที่ก็คือ v 1เท่ากับ โทษทีนะ ถ้าเราพูดว่า v เท่ากับ u อะครับ มันก็คือกรณีที่ความเร็วคงที่ใช่ไหม ก็มันไม่เปลี่ยนนะครับ v มันเท่ากับ u ความเร็วก็คงที่ ถ้าความเร็วคงที่เอา v ลบ u เนี่ยมันก็ต้องเป็น0ใช่ไหมครับ แปลว่าอันนี้ก็จะกลายเป็นว่าถ้า v เท่ากับ u นะ มันก็จะหมายความว่าความเร่งเป็น0นั่นเอง โอเคไหมครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราบอกว่า ให้ v มันมากกว่า u อะครับ ถ้า v มากกว่า u ก็จะกลายเป็นว่าเอา v ลบ u ก็จะกลายเป็นบวกใช่ไหม เอาตัวมากตั้งลบตัวน้อยนะครับ แปลว่าอันนี้ก็จะกลายเป็นว่าเป็นบวก a นั่นเอง เราจะเรียกอันนี้ว่าความเร่ง เราจะเรียกอันนี้ว่าความเร็วคงที่ อันข้างบนนะครับ ความเร็วคงที่ ก็ความเร็วคงที่ก็ความเร่งเป็นศูนย์นั่นเอง เราก็เลยท่องติดปากว่าความเร็วคงที่ความเร่งเป็นศูนย์ นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติเราบอกว่า ถ้า v มันน้อยกว่า u ครับ มันก็หมายความว่าถ้าเราเอาตัว น้อยตั้งลบตัวมาก ค่าที่ได้ก็จะต้องติดลบเนาะ อันนี้เราก็จะเรียกว่าความหน่วงนั่นเอง ความหน่วงก็คือความเร่งที่ติดลบนั่นเอง โอเคนะครับ ทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าถ้าความเร็วคงที่ อันนี้มันเลยเป็นสูตรที่เราใช้ในกรณีที่ความเร็วคงที่ โอเคไหมครับ ที่อันเนี้ยก็เลยเราเลยบอกว่าอันนี้คือกรณีที่ v คงที่ v คงที่ v คงที่หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า a ของเราเน่ะเป็นศูนย์นั่นเอง โอเคนะ ทีนี้ถ้า a มันไม่ศูนย์ล่ะครับ ความหมายคือเราจะพูดถึงกรณีที่ a มันไม่ศูนย์ล่ะ a ไม่ศูนย์ก็คือ v ไม่เท่ากับ u นั่นเองครับ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่าสูตรแรกที่เราจะได้ทันทีเลยก็ว่านี่ครับก็คืออันนี้แหละ มาจากอันนี้เลยนะครับ ก็เราก็จะได้ว่าจากคนนี้นะ นี่เรางูกินหางขึ้นไปนี่ฟึบ นี่เราออกมานี่เลย เราก็จะบอกว่างั้นเราเตะ t เนี่ยขึ้นไปคูณ a อันนี้ก็จะกลายเป็น at เนาะ อันนี้ก็จะกลายเป็น v ลบ u ทันไหมครับ ได้เนาะ เราก็จะย้าย u ที่เป็นลบเนี่ยไปบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่า v เนี่ยมันเลยเท่ากับ u บวก at นั่นเองนะ อันนี้ก็มาละ1สูตร กรณีที่ความเร็วไม่คงที่ ก็จะได้ v เท่ากับ u บวก at ทีนี้จากคนนี้นะ จากคนนี้ จากคนนี้นะครับ เราเขียนว่า v เนี่ยมันเท่ากับ s ส่วน t เนี่ย เราเขียนได้แล้วผมก็สามารถบอกได้ว่าเราเขียนใหม่นะครับให้เป็น s เนี่ยเท่ากับ vt ก็ได้ใช่ไหม เอา t ขึ้นไปคูณ v นะครับทีนี้ผมเขียนอย่างนี้ก็ได้นะนี่มันจะกลายเป็น v บวก u ส่วน2คูณ t ก็ได้นะ รูปข้างบนกับรูปข้างล่างนี่เท่ากันรูปนี้กับรูปนี้เหมือนกันเหมือนกันยังไงครับถ้าสมมุติว่าผมพูดว่า v มันเท่ากับ u อ่ะทุกคนสมมตินะเมื่อนะครับผมพูดให้ฟังว่าเมื่ออย่างนี้นะครับเมื่อ v มันเท่ากับ u เนี่ยมันก็จะหมายความว่าความเร็วคงที่ใช่ไหมใช่ ใช่เนาะความเร็วคงที่ถ้า v เท่ากับ u ปุ๊บอันนี้ก็จะกลายว่า s ของเราก็เท่ากับ v บวก v ส่วน2คูณ t นั่นเองเพราะ v เท่ากับ u v บวก v ก็เป็น 2v ไงทุกคน อันนี้ก็ส่วน2อันนี้ก็คูณ t เห็นไหมเวลาเราเอา2ตัด2เนี่ยปุ๊บอันนี้ก็จะกลายไปเป็นสูตรเดิมก็คือเป็น s เท่ากับ vt นั่นเองกรณีที่อะไรครับ ความเร็วคงที่ไง โอเคไหม ได้เนาะได้เนาะ แต่เราพูดถึงกรณีที่เราไม่อยากให้ความเร็วมันคงที่ไงครับเราเลยสรุปเราบอกว่าถ้าความเร็วมันไม่คงที่ก็จะกลายเป็น s เนี่ยเท่ากับ u บวก v หรือ v บวก u เหมือนกันนะ u บวก v หรือ v บวก u เหมือนกันแต่เราชอบท่องว่า s เนี่ยเท่ากับ u บวก v นะครับส่วน2คูณ t แบบนี้นี่ครับได้ละ2สูตร นี่ครับคือสูตรที่เรา พูดกันมันก็คือสูตรนี้นั่นเองสูตรที่1ใช่ไหม1ใน5สูตรก็คือสูตรนี้ อันนี้ก็อีก1ใน5สูตรก็คือสูตรนี้เป็น2ใน5สูตรแล้วนะเราได้มา2ใน5สูตรแล้วนะครับ ทีนี้มันไออีก3สูตรอ่ะ3จาก5สูตรอ่ะมันก็มาจาก2คนนี้แหละครับทุกคน1คือจากที่เรามีว่า v มันเท่ากับ u บวก at เนาะ ผมอ่ะ ก็จะแทน v เข้าไปในนี้ ทุกคนดูนะผมจะแบ่งออกเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับแบ่งให้สายเนี่ย ผมจะแทน v เนี่ยเท่ากับ u บวก at ลงไปในสมการนี้ในสมการไอ้ s เท่ากับ u บวก s เท่ากับ u บวก v ส่วน2คูณ t นี่นะครับแล้วก็สายนี้สมมติสายนี้ ผมจะแทนให้ผมจะย้ายนะอันนี้ก็จะกลายเป็น u เท่ากับ v ลบ at ลงไป โอเคครับแล้วก็อีกสายหนึ่งสายหนึ่ง ผมจะย้ายเอา t นะครับอันนี้ก็จะกลายเป็น v ลบ u ส่วน a นะครับเท่ากับ t ลงไป โอเคนะ3สายนะครับ เพื่อให้มันผลิตออกมาอีก3สูตรนะครับทุกคน ดูอันแรกก่อนทุกคนครับเราก็จะได้ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยจาก s เนี่ย จาก s ของเราเนี่ยนะครับผมแทนแล้วนะครับจาก s ของเราเนี่ยเท่ากับ u บวก v ส่วน2คูณ t เนาะ นี่ครับ ผมจะแทน v ลงไปนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็น s เท่ากับอันนี้ก็เป็น u บวกแต่ v คือก้อนไหนครับทุกคน v ก็คือก้อนนี้ใช่ไหม v ก็คือเป็น u บวก at นี่ไงครับผมใส่อันนี้เป็นวงเล็บใหญ่แล้วกัน นี่ อันนี้ทั้งหมดก็ส่วน2อย่างนี้นะครับแล้วก็คูณกับ t อย่างนี้ไงครับ ทันเนาะทุกคนก็จัดรูปมาครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น s นะครับเท่ากับ u บวก u ก็กลายเป็น 2u นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นบวกด้วย at นะครับ แล้วทั้งหมดเนี่ยส่วน 2 คูณ t ผมจะแยกส่วน 2 ให้แต่ละตัวเลย แล้วก็คูณ t เข้ามาเลยนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น s เนี่ยเท่ากับ 2u t ส่วน 2 บวกกับ a t กำลัง2เนาะ t คูณ t ได้ t กำลัง2นะครับ ส่วน 2 นี่ครับ เราก็ได้ละ อันนี้ก็เอา 2 ตัด 2 ได้ทุกคนครับ แปลว่าอันนี้ก็จะกลายเป็น s ของเราเนี่ยก็จะเท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 at กำลัง2นั่นเองครับ เป็นสูตรที่ 3 ที่เราอยากจะได้ 1 ใน 5 สูตรนะครับ ต้องจำให้ได้อันเนี้ยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะกลายเป็น s เท่ากับ ut บวกเศษ2 at กำลัง2ในทำนองเดียวกันครับทุกคน ถ้าเรามาทำกับคนนี้บ้างทำกับคนซอยกลางเนี่ยนะครับเอาจากอันนี้เนาะ เราบอกว่าจากอันนี้กันก่อนกันนะครับ คนนี้นะครับเราก็บอกว่าจากอันนี้นะ จาก s เท่ากับ u บวก v ส่วน2นะครับ คูณ t อ่ะทีนี้ผมก็แทนแล้วนะ s เนี่ยเท่ากับ u u คือใครเดี๋ยวใส่วงเล็บใหญ่ไว้ก่อน u ก็คือ v ลบ at ไงครับทุกคน อันนี้ก็จะกลายเป็น v ลบ at เนี่ยครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นบวก v เนาะทั้งหมดเนี่ยส่วน 2 แล้วก็คูณกับ t ฐานเนาะแล้วก็เปิดวงเล็บทำเหมือนเดิมเลยครับ อะไรก็เหมือนเดิมเลย อันนี้ก็จะกลายเป็น v บวก v ก็กลายเป็น 2v ครับทุกคน อันนี้ก็จะกลายเป็น 2v ลบ at เนี่ยทั้งหมดส่วน 2 คูณ t นี่ครับ แล้วก็แยก 2 ให้แต่ละเทอมเลยนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น s เนี่ยเท่ากับ 2v กระจาย t เข้ามาด้วยนะ เป็นส่วนเป็นคูณ t ส่วน 2 ลบด้วย at ส่วน 2 กระจาย t เข้ามามันก็จะกลายเป็น t กำลัง2นี่ครับ อันนี้ก็เหมือนกันแล้วก็เอา 2 ตัด 2 ได้นะครับ ก็จะกลายเป็นว่าสูตรของเราก็จะกลายเป็น s เนี่ยเท่ากับ vt ลบเศษ1ส่วน2 at กำลัง2แบบนี้ได้ นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่เรามีใช่ไหมใน 5 สูตรเนี่ยนะครับ โอเคเนาะทุกคน อันนี้ก็คือ นี่ครับ อ่ะ มาดูอันสุดท้ายครับทีนี้ ก็คืออันนี้ ทีนี้ก็จากที่เรามีของเดิมเลย จดมาจนเบื่อแล้ว อันนี้ก็จะกลายเป็นนะครับ u บวก v ส่วน 2 คูณ t คูณ t นี่ครับ เราก็แทนลงไปครับ s ก็เท่ากับ u บวก v ส่วน 2 ทุกคน แต่ t ของเรามันคือใครครับรอบนี้ t ของเรามันคือ v ลบ u ส่วน a เห็นไหมครับ 2 คูณกับ a ก็ได้เป็น 2a มันหารอยู่เอาขึ้นไปคูณเนาะ อันนี้ก็จะกลายเป็นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น 2as เท่ากับ ผมเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ให้เป็น v บวก u คูณกับ v ลบ u นี่ครับ ทุกคนถ้าเรากระจายเทอมเนาะหรือว่าถ้าเราจำได้นะครับ เป็น a บวก b คูณกับ a ลบ b เนี่ยมันจะกลายเป็น a กำลัง2ลบ b กำลัง2ใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันทำนองเดียวกัน อันนี้ก็เป็น 2 as เท่ากับ v กำลัง2ลบ u กำลัง2นั่นเอง นี่ครับเราก็ย้าย u ที่เป็นลบไปเนาะอันนี้ก็จะกลายเป็น v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวก 2 as นั่นเองครับ เสร็จเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเรามานับรวมนะครับ สูตรของเราก็นี่ครับ สูตรนี้ก็จะกลายเป็นสูตรที่ 1 ใช่ไหมใน 5 สูตรของเราสีอะไรดี เอาสีเขียวแล้วกันนะ สีเขียวตัวเข้มๆหน่อย นะครับ อันนี้เราก็จะเรียกว่าสูตรที่ 1 ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นสูตรที่ 2นี่ครับ นี่ก็เป็นสูตรที่ 3 สูตรที่ 4 สูตรที่ 5 โอเคนะครับ ก็เพื่อไม่ให้วิดีโอมันยาวนะครับ ถ้าพูดเร็วไปพวกเราก็ลอง stop แล้วก็ ทำความเข้าใจดูเนาะวิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ